สวัสดีค่ะ พามาดูน้องเล็กนะคะ น้องเล็กกำลังซนเพิ่งตื่น อะไรลูก อะไรครับ อย่าโซนนะ อย่าฉี่รดเสื้อแม่นะ อุปกรณ์ไปนาปุ๊กนะคะ อย่านะลูก เขาจะเล่น หนูจะเล่นอะไร หืม เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ ดื้ออะไรครับ หืม ไม่ลงนะ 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 หมามา หมามา เร็ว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  หมามา หมามาดื้อนะ ดื้อนะ จักรแหลนกัดนะ จักรแหลนกัดนะ ไม่ฟัง จักรแหลนกัดเลย จับขึ้นก่อนเดี๋ยวหมามา อ่ะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวตีเลย ดื้อ ดื้อ กระเป๋าก็หนูสีเดียวกันเลย เอาติดติด เอาไม่อยู่แล้วอะ เอาจักรแหลนมาแล้ว จักรแหลนมาแล้ว เร็ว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  เป่าเป่ามาแล้ว เร็วเร็วเร็ว อ้าว เป่าเป่าไม่เอาหนู เป่าเป่าไม่เล่นกับหนู ว้าย ฮึบ ไม่เอาลูก ไม่ลง ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ดื้อซะแล้ว โดดเป็นกุ้ง ทำอะไร จะกระแหลนมานะจะกระแหลนมานะ นี่นี่ดื้อดื้อดื้อ ดูสิฟังไหม ฟังไหม ฟังไหม เปาจัดการดิ เปาเปาจัดการ เปาเปาจัดการน้องเลย เปาเปาจัดการ น้องดื้อ ตีเลยตีเลย จับปูใส่กระด้งแล้ว เอา เห็นแม่ ดื้อแล้วเนี่ย อย่า ตาลอยู่ ตาลอยู่นะ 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 คราวนี้ไม่อยู่เลิกถ่าย เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย เลิกเลย เก่งเก่ง เก่งจริง เหนื่อยหรือว่าไง หืม ซนแล้วไม่เมีย เปล่าดูน้องดิลูก น้องเล็กดื้อแล้วอ่ะ หืม ทำอะไรอ่ะ นอนกระปูนเย็นเหรอ นอนกระปูนเย็นเหรอ หืม ว่าไงครับ เล่นมด เล่นมด มดดำ นอนกับปูน เริ่มดื้อแล้ว เริ่มดื้อ เริ่มดื้อ ไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูความน่ารักของเขานะคะ ดื้อแล้วค่ะ ค่ะ บ๊ายบายจ้า